สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่ 24 เมษายน 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเราก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางเนาะพี่ๆจ๋าเกิดจากการคำนวณนะคะ เข้าได้หลุดได้ปะปนกันไป งวดที่แล้วแอดพาหลุดนะคะพี่ๆจ๋าแอดพาหลุดเนาะมารับชมแนวทางของงวดนี้นะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะแอดเองไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะย้ำนะคะว่าแอดให้เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่ๆจ๋าการคำนวณเนาะเข้าได้หลุดได้นะคะมาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับในรอบนี้นะคะ เด่นของแอดนะคะก็จะมี 4 7 3 นะคะ เด่นของแอดก็จะมี 4 7 3 เนาะแอดจะวิ่งรูดที่7นะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่7นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ7ก็นำ3กับ4ไปพิจารณาดูเนาะเผื่อตัวที่แอดให้รูดมาหรือไม่มานะคะพี่ๆจ๋า3ตัวนี้นะคะ ตัวเด่น70นะคะ71 72 73 74 75 76 77 78 แล้วก็ 79 นะคะพี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะแจ้งพี่ๆ FC อีกทีนึงนะคะ ในวันที่ 28 เมษายนนี้นะคะ ถึงวันที่ 2 เนาะแอดอาจจะไม่ได้ลงหน้าช่องให้นะคะ พี่ๆจ๋าแอดไปธุระเนาะเดี๋ยวแอดไปลงไปไหว้ตาไข่ที่ใต้นะคะ พี่ๆจ๋าถ้าใครสนใจอยากจะเข้าแนวทางอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยเนาะแต่ว่าในกลุ่มแอดยังคงลงให้เหมือนเดิมนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะสำหรับตัวที่แอดเน้นในหลัก 7 นะคะ ในรุ่นที่ 7 ก็จะมี 70 71 73 74 นะคะ 75 แล้วก็ 76 เนาะ ส่วนสายเบิ้ลนะคะ ถ้าใครชอบก็ 77 นะคะพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ